สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้ตลาดหุ้นต้องบอกเลยว่ายังคงไซด์เวย์ในกรอบเล็กๆ เรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยนะฮะตรงจุดนี้เรียกว่าโดน เรื่องราวของอิทธิพลหรือว่าตัวแปรที่ มีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นต้องบอกเลยว่านั่นคือเรื่องราวของการแพร่ระบาดนะครับของ ไวรัสโควิด -19 ต้องบอกเลยว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศยังคง พุ่งสูงขึ้นต่อไปนะครับตรงจุดนี้ซึ่งวันนี้ทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์ โควิด -19 นะครับบอกว่าวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 6,166 รายนะครับเรียกว่าตัวเลขอยู่ระดับนี้โอ้โหถือว่ามากกว่า 6,000 รายต่อวันถือว่าเป็นจำนวนที่สูงมากนะครับซึ่งวันนี้เองทางฝั่งของนายอนุชานะครับบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีความกังวลและห่วงใยนะครับกรณีเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้มีการเดินทางไป จังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อเปิด ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนและผู้ประกอบการแต่ภายหลังทราบมาว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเข้าร่วมงานดังกล่าวด้วยนายกรัฐมนตรีจึงจะใช้ช่วงเวลาช่วงนี้ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยการติดตามและการบริหารราชการภายในพื้นที่ของตัวเองก็คือกักกันตัวแล้วถ้าเราแบบพูดกันแบบชาวบ้านแบบง่ายๆนะครับเพื่อที่จะคลายความวิตกกังวลของ ภาคส่วนและบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ทั้งนี้ยืนยันว่า นายกรัฐมนตรียังคงปฏิบัติ ภารกิจตามปกติและติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิดรวมถึงไม่มีผลตรวจที่เป็นบวกและที่ผ่านมาก็มีการตรวจสอบ ตรวจเช็คว่าโควิด -19 นี้อย่างต่อเนื่องและยังคงจะตรวจเป็นระยะระยะต่อไปนั่นเรียกว่าก็ต้องกักตัว 14 วันนะครับสำหรับนายกรัฐมนตรีก็สามารถทำงานผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับจุดนี้ในฝั่งของภาคเอกชนนะครับวันนี้นายแพทย์เฉลิม หาญพานิชนะนายกสมาคม โรงพยาบาลเอกชนเปิดเผยว่าสมาคม โรงพยาบาลเอกชนยังคงยืนยันราคาที่จะให้บริการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาที่ราคา 1,650 บาทต่อเข็มซึ่งเป็นราคาสุทธิรวมค่าใช้จ่ายแล้วและจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงราคานะครับเพราะเป็นราคาที่ทางสมาคมได้มีการหารือกับองค์การเภสัชกรรมและ กรมที่สนับสนุนการบริการมีการเคาะราคาอย่างเป็นทางการออกมาเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นะเพื่อให้โรงพยาบาลเนี่ยเอกชนในการเปิดและรับชำระเงินรวมถึงการโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้โดยเป็นราคาที่กำหนดตามเกณฑ์นะไม่เกิน 1.5 เท่าของต้นทุนวัคซีนโมเดอร์นาที่ 1,100 บาทต่อโดสนะครับสำหรับการที่ โรงพยาบาลนะฮะรามาธิบดีเปิดจองวัคซีนโมเดอร์นาที่ราคา 1,500 บาทต่อเข็มไม่ได้เกี่ยวข้องกับโควต้าการจัดสรรของสมาคมโรงพยาบาลเอกชนแต่เป็นค่าบริการที่ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีกำหนดเองซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะทำให้อัตราการให้บริการหรือค่าใช้จ่ายต่างๆถูกกว่าโรงพยาบาลเอกชนนะซึ่งอาจจะเป็นการสั่งซื้อผ่าน องค์การเภสัชกรรมโดยตรงนะนายแพทย์เฉลิมกล่าวว่านะโควต้าวัคซีนโมเดอร์นาที่องค์การเภสัชกรรมจะทำการสั่งซื้อนั้นมีจำนวนทั้งหมดเนี่ย5ล้านโดสนะซึ่งจะเป็นการจัดสรรให้กับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนใน4ล้านโดสและอีก1ล้านโดสจะจัดสรรให้กับโรงพยาบาลในส่วนของภาครัฐหรือหน่วยงานนะต่างๆที่ ต้องบอกว่าตามความเหมาะ สมนะครับโดยจะมีการกำหนดการส่งมอบวัคซีน5ล้านโดสยังคงยืนว่าจะทยอยส่งมอบได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนมีนาคม 2565 นะครับตรงจุดนี้เรียกว่าซึ่งไม่ได้เป็นไปตามกระแสข่าวที่ว่าจะเริ่มส่งมอบได้ตั้งแต่ไตรมาสที่1นะครับในปี 65 นั่นเองนะครับตรงจุดนี้นะหรือในไตรมาสแรกของปีหน้านะครับในส่วนของวันนี้ถ้าเรามองดูในส่วนของตัวเลขของดัชนีนะครับต้องบอกว่าวันนี้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า PMI นะครับภาคการบริการเดือนมิถุนายนของจีนนะต้องบอกเลยว่า ปรับตัวลงว่าต่ำสุดในรอบ 14 เดือนโดยร่วงลงไปสู่ที่ระดับ 50.3 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 จากระดับ 55.1 นะในเดือนพฤษภาคมเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในมณฑลกวางตุ้งนะซึ่งเป็นแหล่งส่งออกที่สำคัญของจีนนะโดยการร่วงลงอย่างหนักของดัชนี PMI ภาคบริการอาจส่งผลให้เศรษฐกิจของจีนเนี่ยชะลอตัวลงได้ในปีนี้นะครับแล้วก็ยังมีข่าวที่น่าติดตามกันนะซึ่งเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไปมาระหว่างประเทศซึ่งวันนี้ก็มีข่าวว่าทางด้านของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับเตรียมการเพื่อจะให้ใบรับรองการฉีดวัคซีนหรือวัคซีนพาสปอร์ตนะได้รับการยอมรับกว่า 10 ประเทศนะรวมถึง อิตาลีนะครับฝรั่งเศสและกรีซนะฮะซึ่ง หลังจากที่ได้เริ่มมีการออก หลังจากที่ได้มีการเริ่มโครงการการออกใบรับรองในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมหากบรรลุข้อตกลงดังกล่าวนะผู้ที่ถือใบรับรองหรือว่าวัคซีนพาสปอร์ตนี้จะได้รับการยกเว้นนะการกักตัวและหรือการต้องมีการแสดงผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบเป็นลบนะเมื่อเดินทางออกจากประเทศญี่ปุ่นไปยังประเทศต่างๆนะนี่คือเรื่องราวหรือว่าเป็นเรื่องของปัจจัยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกว่าดัชนีถือว่าดัชนีก็ยังคงอยู่ที่ปิดที่ 1,579.28 จุดเพิ่มขึ้น 0.79 จุดนะครับคิดเป็น 0.05% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ชะลอตัวนะครับเรียกว่าซื้อขายกันที่ 58,166.46 ล้านบาทในส่วนของ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดปัจจุบันนี้อันดับ 1 คือ K-Bank ราคาหุ้นปิดที่ 116 บาท 50 สตางค์ลดลง 2 บาทคิดเป็น 1.69% มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 3,476.48 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่2นะครับคือกันกุลนะครับราคาหุ้นปิดที่ 4 บาท 84 สตางค์เพิ่มขึ้น 4 สตางค์คิดเป็น 0.83% มูลค่าการซื้อขาย 1,562.76 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่3นะครับ GPSC ราคาหุ้นปิดที่ 76 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้น 2 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 3.02% มูลค่าการซื้อขาย 1,560.29 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่4นะครับปตท.หรือว่า PTT ราคาหุ้นปิดที่ 39 บาทนะครับเพิ่มขึ้น 25 สตางค์คิดเป็น 0.65% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 1,457.15 ล้านบาทนะครับหลักทรัพย์ที่5นะครับที่มีการซื้อขายกันสูงที่วันนี้นั่นคือตัวของ SCB นะครับราคาหุ้น ปิดที่ 95.75 นะครับลดลง 1 บาทนะครับคิดเป็น 1.03% มูลค่าการซื้อขาย 1,212.97 ล้านบาทนี่คือ 5 หลักทรัพย์นะที่มีการซื้อขายกันสูงที่วันนี้อันดับ 1 K-Bank อันดับ 2 กันกุลอันดับ 3 GPSC อันดับ 4 ปตท.และอันดับที่ 5 นั่นคือตัวของ SCB นะครับนี่เรียกว่าวันนี้หุ้นแบงก์ต้องบอกว่าถูกแรงขายออกมาจำนวนมากนะทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวมีต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการสักครู่ครับ
อืม ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์วันนี้ฮะ
สถานการณ์วันนี้หุ้นแบงก์ถูกเทครับอาจารย์
อืมมีอะไรมีข่าวคราว ข่าวลบข่าวร้ายเลยครับท่านผกครับ
ไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับอาจารย์
ไม่ต้องมีข่าวก็ลงได้นะ เอาที่แบบนี้เรียกว่าเอาที่สบายใจนะ
<laughs> ครับผม
เออสบายใจแบบนี้พูดง่ายๆนะภาษาแถวบ้านเรียกนะ เออภาษาแถวบ้านบอกว่าสบายใจแบบนี้ก็ลง นะฮะ ก็ มีหุ้นแบงก์โดนเทใช่ไหม
ครับผม
อื่นๆก็ ประคับประคองนะ ประคับประคองแล้วก็เซ็ตก็ไปมาปิดบวกนิดหน่อย volume trade ที่หายไปเลยเหลือ 58,000 ไม่ถึง 60,000 ล้าน
โอ้โหน้อยมากอาจารย์
สะท้อน ภาพว่าเป็นการพักฐานนะ
อืมครับผม
พักฐานพักยศก็แปลว่าไอ้คนขายก็ ขายกันมาแล้วเนี่ยนะ ไอ้คนซื้อก็ไม่ซื้อนะเปรียบนักมวยก็เหมือนมวยยก2ยก3นะ ยืนทั้งคู่ก็ยืนจ้องจ้องหน้าเวทีนะ
ครับผม
แต่พวกนี้เนี่ยยก4ถ้าไม่มีแลกบัตรไม่มีสาดแข้งใส่กันในกรรมการนี่ต้องแบบตุนหลังใส่กันแล้วอ่ะพวกนี้นะ
<laughs>
ต้องส่งนั้นแล้วนะ กรอบแนวลงแนวรับวันพวกนี้ก็อยู่แถวนี้นะท่านประกรณ์นะ ประมาณสักบริเวณ ถ้าเอาตัวเลขเป๊ะเนี่ย1573เนี่ยตัวเลขวันนี้แหละมาแต่ประมาณ 1,580 ในขณะที่ว่ากรอบ ต้านย่อยแรกกัน1582เนี่ยแล้วก็ถัดไปก็เป็นแต่ประมาณ ถึงประมาณ1588ใกล้ๆ1580วันพวกนี้เขาเข้าใจว่าน่าจะฟื้นตัวขึ้นนะครับผมครับนะ
ครับผม ถามอาจารย์นิดนึงครับ หุ้นแบงก์เนี่ยถึงจังหวะช้อนได้หรือยังฮะ
ครับ ก็ลงมาเรียกว่าเป็นฐานใหญ่ทุกตัว คืออย่างตัว K-Bank นี่ก็พูดง่ายแต่ประมาณ 115 16 นี่แหละฐานใหญ่ SCB ก็แต่ประมาณ 95 ลบใช่ไหม ตัว BBL นี่ก็อยู่แถวประมาณเนี่ย110 112 บาท ก็คือถ้าไม่ต่ำกว่านี้ก็เป็นเขตหน้าช้อน แต่เราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีสวิงมีช้อนว่าช้อนเลยก็ไม่ใช่
อืม
ของเราคือดูทรงหน่อยดูทรง คือยังไงดูให้เพื่อนนำหน้าก่อนนะ ให้เพื่อนนำหน้าเป็นว่าให้เพื่อนช้อนเพื่อนนั่นแล้วช้อนไม่หักแน่เราค่อยไปช่วยช้อนนะ
<laughs> ครับผม
โดยที่ว่ามีกรอบแนวรับกันแถวเนี้ยแถวราคาประมาณนี้เลย แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องผูกบาว่าช้อนเลยให้เพื่อนนำร่องก่อน
อืมครับผม
นะครับช้อนทีหลังนะเดี๋ยวรับประกันว่าช้อนไม่หักนะครับผมนะ
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
ครับผม อาจารย์ก็ให้มุมมองเรื่องของหุ้นกลุ่มแบงค์นะต้องบอกเลยว่าไม่ต้องรีบร้อนรอผู้นำนะเรียกได้ว่าในฐานะนักลงทุนรายย่อยก็นะขอเป็นผู้ตามแล้วกันเรียกว่านะเมื่อมั่นใจว่าช้อนไม่หักค่อยช้อนตามตรงจุดนี้นี่คือมุมมองของ อาจารย์ณัฐวุฒิ รูปวงศ์กูรูประจำรายการนะครับมาถึง กูรูท่านที่2คุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะครับกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจำกัดมหาชนบอกว่า แกมองนะครับบอกว่าแหมภาพรวมของตลาดหุ้นแนวโน้มวันพรุ่งนี้ นะครับต้องบอกเลยว่ายังคงแกว่งตัวในกรอบนะเรียกว่าให้แนวต้านอยู่ตรง 1,585 จุดถึง 1,587 จุดสำหรับแนวรับนะครับอยู่ที่ 1,565 จุดนะ1,569 จุดนะแล้วก็ 1,000 แล้วแนวรับไปอยู่ที่ 1,565 จุดนะเรียกว่าตลาดนี้ยังคง ไม่มีปัจจัยหรือว่าไร้ปัจจัยบวกตัวแปรใหม่ๆตรงจุดนี้นะและก็คงย่ำอยู่กับเรื่องของสภาพการสถานการณ์การแพร่ระบาดนะของไวรัสโควิด -19 ในประเทศแล้วยังคงเป็นตัวแปรที่ กดดันตลาดอยู่นะส่วนคืนนี้ก็ต้องมานั่งติดตามเรื่องของการประชุมของ OPEC Plus นะว่าจะมีการประชุมเรื่องราวของ กำลังการผลิตน้ำมันนี่เป็นอย่างไรนะซึ่งจะเป็น มีผลมีอิทธิพลต่อความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะนี่คือในส่วนของมุมมองของคุณกรภัทรนะครับนี่คือกูรูท่านที่2มาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานหน้าจอต้องบอกเลยว่า มีความน่าสนใจนะตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าแม่มีอะไรเรื่องราวที่ โดดเด่นนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการขุดหรือการหยิบขึ้นมาเก็งกำไรนะครับต้องบอกเลยว่าตัวแรกนั่นคือตัวของ AKR นะหุ้นหม้อแปลงไฟฟ้านานๆทีจะมาแรงกำเนิดว่าสักครั้งหนึ่งถือว่าวันนี้ราคาหุ้นของ AKR ปิดที่1บาท18สตางค์เพิ่มขึ้น12สตางค์คิดเป็น 11.32% นะครับมาถึงตัวที่2นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เล่นได้ต้องบอกเลยว่าแหมน่าติดตามนั่นคือตัวของหุ้นของไทยฟิล์มนะครับต้องบอกเลยว่าถือเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับพวกบรรจุภัณฑ์ตรงจุดนี้เรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่27 ตังค์นะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้น1สตางค์คิดเป็น 3.85% นะครับส่วนสวิงตัวที่3นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันวันนี้โวลุ่มเข้ามาหนาแน่นนะครับนั่นคือตัวของออร่านะครับราคาหุ้นปิดที่2บาท20นะครับคิดเป็นต้องเพิ่มขึ้นถึง28 ตังค์นะครับเรียกว่าคิดเป็น 14.58% นะครับมาถึงสวิงตัวที่4นะถือว่าเล่นได้แบบว่าโอ้เล่นได้สะใจมากนานๆทีเราไม่เคยเห็นหุ้นตัวนี้ ออกฤทธิ์ออกเดชมากมายขนาดนี้คือตัวของ NCL นะครับวันนี้ราคาตัวของ NCL ถือว่าเป็นโลจิสติกวันนี้ปิดที่4บาท12สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น92สตางค์คิดเป็น 28.75% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงที่ทีมข่าวมีการนำเสมอนะผมเชื่อว่าแฟนรายการหรือนักลงทุนเนี่ยฟังแล้ว4หุ้น4ตัวนี้นะต้องมานั่งทำการบ้านดูเรื่องของกราฟดูเรื่องของพื้นฐานที่ว่าเส้นทางนี้เป็นอย่างไรนะเพื่อจะนำข้อมูลสิ่งที่เราศึกษาเรียนรู้ตรงนี้เพื่อจะนำมาใช้ในการประกอบในการตัดสินใจในการเทรดในการเล่นสำหรับ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้มาถึงช่วงของช่วงที่2ของรายการคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank คิมเองวันนี้แนะนำมา2ตัวนะต้องบอกว่ากราฟสวยๆแจ่มๆนั่นคือตัวของ AOT นะครับคุณอภิวัฒน์บอกว่าแหมรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าเก็งกำไรระยะสั้นนะครับต้องบอกเลยว่าสัญญาณบอกมาแบบนี้นะครับโดยให้แนวรับ AOT ที่ 61 บาท 50 สตางค์แนวรับถัดไปที่ 60 บาทสำหรับแนวต้าน AOT อยู่ที่ 63 บาทแนวต้านถัดไปที่ 64 บาทซึ่งวันนี้ ราคาหุ้นของ AOT ปิดที่ 61 บาท 75 สตางค์ลดลง 50 สตางค์คิดเป็น 0.80% ส่วนแซบที่ 2 เทคนิคต้องบอกว่าคุณอภิวัฒน์บอกว่าโอ้โหแหมลุ้นทำ all time high นั่นคือตัวของดูโฮมนะครับให้แนวรับดูโฮมที่ 28 บาท 50นะครับแนวรับไปที่ 27 บาท 75 ตังค์นะส่วนแนวต้านของดูโฮมอยู่ที่ 30 บาทแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 32 บาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้นดูโฮมปิดที่ 29 บาทเพิ่มขึ้น 1 บาท 25 สตางค์นะคิดเป็น 4.50% นี่คือ ช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะเมื่อสายเทคนิคฟังกันแบบนี้แล้ว เราไปกลางดูที่ว่าใต้ตำราที่เราไปเรียนมาเนี่ยเทคนิคเราว่าอย่างไรนะเพื่อนำมุมมองของคุณอภิวัฒน์เองกับเราเนี่ยมาประยุกต์มาดูที่มันมา apply ดัดตัดต่อทำพันธุกรรมกันว่าเอ๊ะจะใช้ยุทธวิธีไหนในการเล่นในการเทรดหุ้นในเชิงของสายเทคนิคจุดนี้มาถึงช่วงที่3นะของรายการคือช่วงของข่าวเด่นบจ.นะครับเริ่มจากข่าวแรกนะครับ IRPC นะลงทุนโครงการปรับปรุงประสิทธิภาพโรงกลั่นนะคุณภาพน้ำมันดีเซลตามมาตรฐานยูโรวีนะมูลค่า 1.33 หมื่นล้านบาทนะนายชาวลิต ทิพาวนิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนะครั้งที่ 8/2564 เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมได้มีมตินะอนุมัติให้ลงทุนโครงการปรับปรุงประสิทธิภาพโรงกลั่นนะและปรับปรุงคุณภาพน้ำมันดีเซลตามมาตรฐานนะครับยูโรวีโดยการดำเนินงานโครงการดังกล่าวมีความสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงพลังงานที่กำหนดให้ต้องจำหน่ายน้ำมันดีเซลและมาตรฐานยูโรวีในประเทศตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เพื่อลดปัญหามลสภาวะและฝุ่นละออง PM 2.5 และสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของบริษัทเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระยะยาวนะซึ่งในส่วนของรายงานการวิเคราะห์และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA นะของโครงการดังกล่าวได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานนโยบายและวางแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าสผ.แล้วโดยมีมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยรวมทั้งสิ้นประมาณ 13,300 ล้านบาทซึ่งเป็นไปตามแผนงานคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ในเดือนมกราคม 2567 นะและหลังจากนี้โครงการแล้วเสร็จนะบริษัทจะมีกำลังการผลิตสำหรับการแปลงน้ำมันดีเซลกำมะถันสูงเป็นน้ำมันดีเซลกำมะถันต่ำตามมาตรฐานยูโรวีได้ทั้งหมดนะครับนี่คือข่าวเด่นบจ.ข่าวแรกมาถึงข่าวเด่นบจ.ข่าวที่2นะดร.ไพบูลย์เสรีวิวัฒนานะคว้าหุ้นชโยเพิ่มนะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.นะเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ดร.ไพบูลย์เสรีวิวัฒนาได้มาหุ้นของบริษัทชโยกรุ๊ปจำกัดมหาชนได้มาจำนวนได้มาคิดเป็น 1.4537% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ และจำนวนที่หลักทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยหลังจากได้มาเนี่ยรวมเป็น 3.92% นะของสิทธิที่ออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ถ้าหากเป็นกลุ่มนะครับต้องบอกว่าได้มาจำนวนเนี่ย 1.4537% นะของสิทธิที่ออกเสียงทั้งหมดของกิจการซึ่งเกิดว่าถ้าเกิดหลังจากรวมกันแล้วนะเรียกว่าหลังจากการได้มาในของกลุ่มเนี่ยรวมเป็นถือหุ้นชโยกรุ๊ปนะครับ 5.6816% นะครับของสิทธิที่มีออกเสียงทั้งหมดของกิจการนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจถ้าเกิดว่าท่านชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE สำหรับถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะตรง New Feed นะคุณก็จะเห็นข่าวสารตลอดชั่วโมงการซื้อขาย ซึ่งสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนได้สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม